คุณนายอึ่งอ่างออกลูกแล้ว วันนี้เราไปกิน หญ้ากินฟางที่เขาเกี่ยวข้าวกัน เขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้ว กระดิ่งปากเหม็น กระดิ่งปากเหม็น ปากเหม็นและตูดเหม็นด้วยไหว ไหน หิวนม นู่น แม่มึงไปหาแม่มึงทางนู้น น้องวัวน้องควาย มึงทำอะไรเจง ฮะ อยากออกแล้วเหรอ ทำตัวเหมือนเป็นยีราฟคอยาว หือ คุณนายอึ่งอ่างออกลูกแล้ว ดีนะมาทันน่ะ น่าจะเพิ่งออกเลยทุกคน นั่นน่ะ รกยังคาอยู่เลย ดีนะมาทันน่ะ น่าจะเพิ่งออกนี่แหละ ออกแวบๆเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน นะ เห็นไหม เขาจะเลียลูกเขา เห็นไหม กำลังเลียลูกเลย ที่มันจะเป็นรกที่ว่า เขาเรียกว่าถุงน้ำค่ำสิ ไม่ใช่รก เขาเรียกถุงน้ำค่ำหลง เฮ้ย มึงอย่ามอง มึงอย่ามองกู ไอ้กูก็กลัวกลัวอยู่นะมึงอะมาทำตาเหลือกใส่ ไม่ออก ออกไม่ได้ ห้ามออก อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเอาย่ามให้กิน ยืนหาวอีก มึงอย่าทำตาเหลือกใส่กูดิ กูกลัวนะ ช่วงกำลังออกลูกใหม่ๆอย่างนี้ด้วย ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ กลัว ปกติมัน ปกติมันก็เป็นควายใจดีอะแหละ กำลังจะลุกขึ้นฮึบฮึบ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้นะเนี่ย น่าจะตัวเมียแฮะ เห็นไหมทุกคนถุงน้ำค่ำยังอันนี้อยู่เลย แสดงว่าเพิ่งออกเมื่อกี้ดีนะที่ว่า เพื่อนๆมันไม่เหยียบเอา เพราะว่า ฝูงมันจะชอบมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ตอนเช้าอ่ะ หลงไม่เอานะหลง เออเออเออ อีเหลิง ไปไหนน่ะ เขาขึ้นถนนไปนี่มึงไปไหน อีควายบ้า อีควายไม่เต็ม วันนี้เราไปกิน หญ้ากินฟางที่เขาเกี่ยวข้าวกัน เขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้ว วุ่นวายมากเลยช่วงนี้ ไหนจะเกี่ยวข้าวไหนจะควายออกลูกอีก ไปเร็วๆ นี่ นางสาวไทย ก็ใกล้จะออกเหมือนกัน ตวมเตี้ยมตวมเตี้ยมอยู่นั่นแหละ เดินเหมือนนางสาวไทยเลย ให้ไวหน่อย ไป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  ไปจ้า ดิงดอ ดิงดอเอ้ย ฮะ เสดยขวา อันนี้ไม่ใช่ลูกมึง อันนี้มันไอ้จรุน ไอ้จรุนลูกแม่จ่อย ลูกมึงอยู่ข้างหน้ามั้งนะ มึงนี่ผอมมากเลยนะ นี่ทุกคน คุณนาย คุณนายโป๊นางสาวไทย เห็นไหม ดูดิ ใกล้จะออกแล้ว เต็มที่แล้วเนี่ย ไป ไอ้นี่ก็มึนมึนแล้วแล้ว ไม่ไปทิ้งอยู่นี่แหละ เต็มที่แล้วนะเนี่ย จะออกแล้ว ดีไม่ดีก็คืนนี้หรือไม่ก็วันนี้แหละ เพราะว่าควายคอกของเปิ้ลอ่ะ ถ้ามันออกบางที วันหนึ่งมันออกสามแม่สองแม่เลย บางทีก็ ออกช่วงเช้าพร้อมกัน บางทีก็ออกตอนคืนพร้อมกัน บางทีก็ออก ช่วงเช้าแม่หนึ่งกลางคืนก็อีกแม่หนึ่ง เหมือนปีที่แล้ว ออกพร้อมกัน วันละสองแม่สองแม่ ฮึ ควายจะไหล ไปดมตูดเขาอีก ดังเอ้ยให้ไวหน่อยลูก หมดแต่เดินนับเล็บขบตัวเองอย่างนั้นแหละ เวลาเดินนี้เดินช้าแหมเวลาเจอดินทรายน่ะนะ วิ่งไม่รอเจ้าของเลย ฮะ ไปเร็วเนี่ย นี่อันนี้ลูกสาวของคุณนายโป๊รุ่นก่อนนู่นเห็นไหม เขายืนมองแม่เขานี่นี่ เนี่ยลูกสาวมันอันนี้ นี่แม่มัน มันยืนรอแม่มันมันติดแม่มันอีเนี่ย ไปเร็วเว้ยเฮ้ยขอร้องอย่าเล็มข้างทางได้ไหม รีบไปถึงอ่ะ จะได้รีบกิน เออเออเออ ถึงที่กินแล้วจ้าทุกคนวัวควายเยอะแยะเลย ดูอีเถิงมันหาเรื่องเขาอีสันดาน เริ่มหาที่เลี้ยงง่ายแล้วจ้าถึงเวลาเกี่ยวข้าวแล้ว วัวควายนี่แปลกนะ พออย่างนี้ฟางมันไม่ค่อยกินกันหรอกทุกคน เลือกเลือกเยอะ ลมหนาวมาแล้วจ้า ลมหนาวหนาวแบบนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็ พัดหญ้าต้นหญ้าต้นอะไรมันก็จะเริ่มแห้งๆ เฮ้ยนี่ลูกใครอ่ะทุกคนนี่ นี่ลูกใครเนี่ย จำได้นะลูกใครเอ่ย ลูกใครครับ ลูกแม่ดอ พี่มันชื่อกระดิ่ง นะพ่อมัน ตัวใหญ่นะ อันนี้ก็ลูกมัน เหมือนกันเลย รูปทรงเหมือนกันเลยเหมือนพ่อมัน ไอ้ดัง <laughs> สรรหาตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงแต่ละตัว มีแต่ชื่อแปลกๆ รีบกินนะลูกมึงอ่ะเดินช้ากว่าเขาด้วย เวลาเดินบนถนนนี่ เนี่ยเขามองหาแม่เขา เวลาเดินบนถนนเดินช้ากว่าเขาเลยนู่นอยู่ท้ายแถว ผักกระแยงนา เยอะแยะไปหมดเลย แม่ลูกไอ้นั่นก็กินนม โตขนาดนี้แล้วจะกินนมอีก คนสวย คนสวยของมีเอ้ยไอ้ลูกก็กินนม ไอ้แม่ก็กินฟาง ใช่ปะ จริงไหมคะ หืม จริงไหมลูก กูทำหน้าทำตา อย่ามาทำหน้าอย่างนั้น เกลียดมึง อีมึน มึนทั้งแม่ทั้งลูก มึน ไอ้เดิงพี่มึงไปไหนไอ้กระดิ่งอ่ะไอ้กระดิ่งมันไปไหน มันสมควรจะหย่านมได้แล้วนี่ กระดิ่งปากเหม็น กระดิ่งปากเหม็น ปากเหม็นและตูดเหม็นด้วยไหว ไหนแม่หนูไปไหนแล้วลูก ฮะ กระดิ่งตูดเหม็น กระดิ่งเอ้ย ดิ่งจ๋า ว้าย กระดิ่งนี่เอง <laughs> หิวนม <laughs> นู่น แม่มึงไปหาแม่มึงทางนู้น แม่มึงอยู่อีกฟากหนึ่งไป ไปหาแม่มึงไป ไอ้ยยยยยดู โอ้เซเซเซโอ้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 เซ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  แอลกอฮอล์เยอะ <laughs> ดูดูดู เอ้ย หิวนมแล้ว
แม่มาแล้ว
นู่นแม่มัน ไอเตรียมวิ่งก่อนแล้ว ฉันเตรียมวิ่งก่อนแล้วไม่ได้ ยังไงก็อยู่ใกล้ๆควายไว้ก่อนเลยวะ เพราะวัวมันไม่กล้ากับควายหรอก พี่ออกมา อ้าว อันนี้อีกสองตัวมาอยู่นี่ อย่ามาใกล้กูดิมึงจะมาเดินตามคนทำไมอ่ะแม่มึงอยู่นู่น เดี๋ยวแม่มึงชนกูดู ดูมันดูมันทำ แน่มันจะเดินตามกูอีก <laughs> ไปก่อนแล้ว ไปดีกว่า วัยเลเลอวัยแบะเซอร์ เป็นวัยที่จำไม่ค่อยจะได้ ไอ้วัยนี้นะถ้าเห็นมอไซค์ผ่านก็ตามมอไซค์อ่ะวิ่งตามมอไซค์แหละ นั่นไอ้กุดไอ้ตัวที่เดินข้างหน้า โดนรับน้อง ดูอีนี่ก็เดินตามตูดเขา ไปอยู่บ้านเอาไปขุนไว้ที่บ้านนานไปหน่อย ไว้เป็นเดือนเลยแล้วพอวันนี้เอาเข้าฝูงคืนก็ดู โดนรับน้องทั้งวันน่ะมึงอ่ะ โดนเขาไล่ชนไล่ขวิดทั้งวันเลยวันเนี้ย มึงก็ สู้ๆไปหน่อยเจ็บตัวแค่ไม่กี่วันหรอก อีสังคมรังเกียจ น้องวัวน้องควาย ตู้เอ ใครเอ่ย ตัวเมีย ใครเอ่ย แม่มันยังหลุดออกมาไม่หมดนะนี่
โอ้ยน่าเชื่อเนาะ
เออเออโอ้ไก่ไก่โอ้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  ไก่จิกหัว เห็นไหมตัวเมีย เออ ไอ้นี่ก็พ่อไอ้นี่ ตัวเมีย โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่อยู่นะนี่ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะนี่ ตัวใหญ่ต่อ เมมรู้เรื่องน้องเมมดีได้จะหากินนมอีกแล้ว ทำท่าทางแบบนั้นนะเออเออเออ เอออย่าไปเดินตรงห้องน้ำเว้ยเดี๋ยวตกถังขี้แอะ พิงกู หันหัวมาหันมา ถอย เร็วเร็ว พิงกู หืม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 ไปแล้วนี่ไงหืม หืม ชัดแจ้งมา อืมอืมอืม อืมอืมอืมให้ถอยถอยเร็วๆมึงเห็นไหมนะท่อน้ำแตกแล้วนะ แล้วก็ตกถังขี้ตกอ่างขี้หรอกมึง ไม่ต้องมามอง นู่ ไปนู่นไป ไป
เดี๋ยวนะปีตัวน่ะ
อืม รกยังออกมาไม่หมด
โอ้มันน้อย
แย่นี่ไปแย่งมันมาหรือเปล่าแย่งแล้วก็ดึงก็ขาด
เออไอ้นั่นก็ดึงเหรอ
ใครเนี่ย ฮะ ใครเอ่ย อ๋อลูกลูกแม่คุณนายอึ่งอ่างเหรอลูกทำไมเอาหัวมุดมาอย่างนั้นล่ะคะ ฮะ โอ้ยน่าเอ็นดู เดี๋ยวก็โดนแม่มึงเบียดหัวหรอก อะไรล่ะดีโด ดีโดเคยเห็นไหมนี่ดีโดเนี่ยเพื่อนมึงเนี่ย เหมือนกันเลยเนี่ยฮะตัวตาเล็กตาน้อยเหมือนกันเลยลูกเนี่ยเหมือนกันเลยเออ เหมือนกันเลยนะมึงนี่สองตัว เห็นไหมเห็นเพื่อนใหม่ป่ะ นี่นะเพื่อนใหม่นะลูกนะนี่เพื่อนใหม่มึงดีโด อีดีโดอีหมาเออ อืมจับหน่อยสิคะ โอ้ย น่ารักแต่ตอนตัวน้อยๆเนี่ยโตไปหน้าถีบ จริงเปล่า โตไปหน้าถีบจริงเปล่า จริงๆ